สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่ 12 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลา ชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์เป็นคนซื่อตรงนะครับ ด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุดมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับ เวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิต อาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับ ชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมาย เนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับ ชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับ พวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทำไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ หากท่านบังเอิญมาเจอคลิปนี้นั่นหมายความว่าชีวิตท่านนั้นกำลังหาทางออกให้กับปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ และไม่แปลกที่ท่านจะหยุดฟังคลิปนี้ วันนี้ก็เป็นพลังงานดีๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้นะครับว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ มันเป็นพลังงานที่สุ่มจับไพ่ออกมาทำคลิปให้ท่านได้ฟังนะครับ หากพลังงานท่านตรงว่ากำลังติดขัดกำลังหาทางออกให้กับชีวิต ก็เปิดฟังเนื้อหาในข้างในได้นะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ หากชีวิตติดขัด ให้ขอขมากรรมแบบนี้แล้วจะดีขึ้นในปี 2568 นะครับ การขอขมากรรมก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาในสังคมไทยอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งจะมีความเชื่อมโยงกับหลักการทางพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับกรรมและผลกรรมนะครับ หลักการของกรรมนั้น ทางพระพุทธศาสนาท่านได้สอนว่าการกระทำของเราในปัจจุบันจะส่งผลต่อชีวิตในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นชาติปัจจุบันหรือชาติหน้า การกระทำที่ดีย่อมส่งผลดี การกระทำที่ไม่ดีย่อมส่งผลไม่ดี ส่งผลร้ายต่อตัวเราเองนะครับ ในนี้การขอขมากรรมจึงเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกผิดในสิ่งที่เรานั้นได้กระทำไปแล้ว ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ โดยทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนา และเป็นการขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้โปรดยกโทษให้เรา สิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น การเอาเปรียบผู้อื่นเป็นต้น ทั้งที่เราตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้ จะมีวิธีการขอขมากรรมนะครับ เพื่อให้เราได้หลุดพ้น นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือ การแผ่เมตตา การแผ่เมตตาไปยังสรรพสิ่งเป็นการสร้างกุศล และเป็นการลดทอนความโกรธแค้นที่อาจจะมีต่อเรา เช่นถ้าเรานึกได้ตั้งแต่เด็กจนโตว่าเราเคยพรากชีวิตสัตว์อะไรไปบ้าง เราลองนึกถึงแล้วเราตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ถึงบุญกุศลที่เราได้เคยสร้างที่ผ่านมา ขอให้มีจิตใจที่สงบที่เบิกบาน มีความสุขนึกถึงบุญที่เราสร้าง แล้วกล่าวนะครับ แผ่เมตตาไปยังสรรพสิ่งนั้นๆที่เราเคยฆ่าที่เราเคยพรากชีวิต ขอให้บุญกุศลที่เราสร้างจงไปถึงให้เขาหลุดพ้นจากความทรมานจากความอาฆาตเป็นต้นนะครับ ต่อมาคือการทำบุญนะครับ การทำบุญถือว่าเป็นการสร้างกุศลนะครับ มาคัดค้านบาปกรรมที่เราสร้าง ไม่ได้ทดแทนแต่มันก็มาช่วยบรรเทาในความลำบากในปัญหาที่เราประสบพบเจอบุญเท่านั้นที่จะเป็นแสงสว่างให้เรา ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ เช่นเมื่อคุณสร้างบุญสะสมบุญมาเยอะสร้างบุญมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเจอปัญหาทางตัน ชีวิตไร้หนทางไร้ที่ไปจริงๆ ก็จะเกิดปาฏิหาริย์กับชีวิต มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ท่านจะกลายเป็นแมวก้าวชีวิต ไม่ตายง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้อาจจะสบายในทันที แต่ท่านจะมีลมหายใจและมีโอกาสที่จะได้แก้ไข ที่จะได้ต่อสู้ต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือการสวดมนต์นะครับ ในปัจจุบันมีบทสวดมนต์มากมายหลายบทที่ใช้ในการขอขมากรรมนะครับเช่นบทสวดขออโหสิกรรมเป็นต้นนะครับก็หมั่นสวดมนต์บทนี้เพื่อขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรก็ช่วยผ่อนจากร้ายกลายเป็นดีได้เช่นกันนะครับและข้อสุดท้ายนะครับคือการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมการฝึกสมาธิและการปฏิบัติธรรมต่างๆนั้นจะช่วยให้จิตใจเราสงบและเกิดปัญญานะครับอย่างไรก็ตามนะครับการขอขมากรรมนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาในชีวิตนะครับการแก้ไขปัญหาในชีวิตจริงนั้นต้องอาศัยความพยายามของตนเองในการปรับปรุงแก้ไขเป็นหลักนะครับและการแสวงหาความรู้เพื่อนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่ท่านนั้นควรกระทำควบคู่ไปกับการสวดมนต์ทำบุญปฏิบัติธรรมและสิ่งต่างๆที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้นนะครับคือข้อหนึ่งเราต้องสำรวจตัวเอง การสำรวจตัวเองเราต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ชีวิตเราติดขัดตอนนี้เช่นเราใช้จ่ายเกินตัวไปหรือเปล่าหรือเราติดการพนันหรือเปล่าหรือเราไปกู้หนี้นอกระบบหรือเปล่านะครับและการที่เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้การแค่สวดมนต์อ้อนวอนมันไม่สามารถช่วยได้ 100% มันแค่ช่วยบรรเทาจิตใจนะครับที่สำคัญตามที่อาจารย์บอกต้องมีการพัฒนาตนเองนะครับหาวิธีแก้ไขในชีวิตจริงเอามาใช้เอามาปรับใช้นะครับข้อ2คือการหาทางแก้ไขปัญหาการหาทางแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับเช่นถ้าท่านกำลัง เป็นหนี้นอกระบบเครียดหาเงินทั้งวันพอตกเย็นมาเจ้าหนี้มารอเอาเงินเราไม่มีโอกาสแม้แต่จะเก็บเงินดังนั้นแล้วเราควรหาเวลาเขาเรียกว่าไปติดต่อทุกๆธนาคารหาจังหวะรวมหนี้เอาหนี้เข้าในระบบให้ได้แบบนี้มันก็จะเป็นทางรอดนะครับเราจะสวดมนต์อ้อนวอนอย่างเดียวให้หลุดพ้นไม่มีทางหลุดพ้นได้นะครับและสิ่งสุดท้ายคือการพัฒนาตนเองนะครับการพัฒนาตนเองการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะจะช่วยให้ท่านนั้นกลายเป็นคนมีความสามารถและหาเงินได้มากขึ้นเอาละครับกัลยาณมิตรบทสรุปก็คือการขอขมากรรมเป็นเพียงความเชื่อที่ให้กำลังใจและสร้างความสบายใจให้กับเราแต่ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกปัญหาไม่ใช่ทางออกสำหรับปัญหาชีวิตของเราดังนั้นแล้วการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง ต้องอาศัยความพยายามและสติปัญญาของเราเป็นหลัก การผสมผสานระหว่างการขอขมากรรมและการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบระเบียบจะช่วยให้เรานั้นสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ในที่สุดนะครับเอาละครับกัลยาณมิตรถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้อาจารย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าท่านคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับท่านก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญในอีกทางหนึ่งนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเลยนะครับที่กำลังประสบพบเจอกับปัญหาจงก้าวผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยเร็วและก็ขอให้มีความสุขกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้งในเร็ววันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ